ทุกคนค่ะเมโลดี้มีข่าวมาอัปเดตค่ะ ที่พังงาเกิดอุบัติเหตุน่าตกใจ รถกระบะแท็กซี่เนี่ยพุ่งชนนักท่องเที่ยวชาวเยอรมัน เป็นคุณพ่อคุณแม่พาลูกน้อยวัยขวบเศษกำลังข้ามทางม้าลายหน้าตลาดบางเนียง โอ้โห ชนแรงมากร่างกระเด็นเลยบาดเจ็บสาหัส แต่ยังดีที่ลูกน้อยปลอดภัยนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบห้า เมษายนที่ผ่านมานี่เอง คุณเลิศศักดิ์นายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวพังงา โพสต์ภาพจากกล้องวงจรปิด เห็นเลยว่ารถแท็กซี่พุ่งชนแบบไม่เบรก ทั้งที่รถคันอื่นจอดให้คนข้ามแล้ว คุณเลิศศักดิ์บอกว่าตรงนี้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมาก อยากขอร้องให้ทุกคนขับรถช้าๆ ระมัดระวังเวลาข้ามทางม้าลาย โดยเฉพาะตรงหาดบางเนียง อำเภอตะกั่วป่านะคะ ตำรวจสถานีตำรวจภูธรเขาหลัก ได้รับแจ้งเหตุเวลา สิบห้านาฬิกาสามนาที วันที่ สิบห้า เมษายน ไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ พบนักท่องเที่ยวบาดเจ็บ สาม ราย เป็นชาวเยอรมันทั้งครอบครัว กำลังรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาล ยังไงก็ขอให้ปลอดภัยนะคะ ทุกคน เหตุการณ์นี้สอนให้รู้ว่า ต้องระวังมากๆ เวลาข้ามถนน ไม่ว่าจะเป็นนักท่องเที่ยวหรือคนไทย ขับรถก็ต้องใจเย็นใจเย็น ให้ทางคนข้ามด้วยนะคะ แล้วมาติดตามข่าวสารอื่นๆ กับเมโลดี้ได้อีกนะ